ครับก็สวัสดีครับครับสุขสรรณ์499นะครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินนะครับวันนี้ ความหมานไม่มีเลยนะครับ เดินทาง ก็ ไปกลับก็200กิโลนะครับวันนี้ <laughs> แต่ความหมานไม่เกิด นะครับ มีน้อยมากๆครับ แต่ก็อยากให้ได้ชมได้ดูกันนะครับ <laughs> สำหรับความไม่หมานของวันนี้นะครับ <laughs> มีน้อยมากๆครับ ดูครับ ได้เห็ดเผาะอยู่ประมาณ10กว่าลูกแล้วก็ เห็ด ผึ้งขาวนะครับ มีแค่นี้ครับแล้วกระปุกนะครับ พอได้อยู่ได้กินครับ <laughs> สุดยอดของการหาอยู่หากินครับวันนี้เดินจนขาลากขาเมื่อยเลยครับ สุดยอดจริงๆครับกับความไม่หมานไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> ไปครับ